สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพท่าเตียนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมมาหลายรอบก็จะมาไหว้พระนอนหรือมาไหว้เจดีย์ประจำรัชกาลนะครับ แต่สายมูนะครับไม่ทราบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี้ครับ คือในเรื่องของความรักครับผม หากใครมีกรรมในเรื่องของความรัก หรือใครมีคู่แล้วคู่ยังไม่ดี อยากจะมีคู่ที่ดีนะครับพลิกร้ายกลายเป็นดี ให้มาขอขมากรรมที่วัดโพนี้ครับ ส่วนของที่ต้องมาเตรียมบูชาในการแก้กรรมมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูครับ โดยการมาขอพรนะครับที่วัดโพท่าเตียนในเรื่องของความรักนะครับ สิ่งที่เราต้องควรเตรียมมานะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ คือมีดอกบัว แปด ดอกนะครับ ธูปเทียนสีชมพู แปด เล่มนะครับ แล้วก็เหรียญ แปด เหรียญนะครับ เป็นเหรียญบาทนะครับ แล้วก็รวมถึงอันนี้ผมนำเองก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือนำพวงมาลัยสีชมพูมาด้วยครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางวัดโพเนี่ยเขามีจัดเตรียมมาให้แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มีแล้วครับผม ผมก็เลยไปซื้อมาที่จากปากคลองตลาดครับ อ๋อที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้ขนมจีนครับผมสามจับ สามจับนะครับ จะเป็นน้ำยาหรือว่าน้ำเงี้ยวก็ได้นะครับ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ ก็คืออันนี้ครับผมจะมีนะครับดอกบัวทั้งหมด แปด ดอกนะครับผมธูปเทียนทั้งหมด แปด อันนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย หนึ่ง อัน เหรียญบาททั้งหมด แปด เหรียญครับผม แล้วก็ขนมจีน สาม จับ จะเป็นน้ำยาหรือน้ำเงี้ยวก็ได้ ซึ่งในอดีตนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นที่จำหน่าย แต่ในปัจจุบันไม่มีแล้ว แล้วก็สามารถหาซื้อได้ในละแวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นปากคลองตลาดหรือว่าตรงท่าพระจันทร์นะครับผม ก็จะได้ครบชุดตามนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ตามไปไหว้ที่พระปรางสายญาติองค์จำลองด้านในครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมจะนำมากราบขอพรในเรื่องของความรักนะครับ และส่วนของทุกอย่างต้องเป็น แปด ชิ้น เพราะว่าเลข แปด นะครับ เป็นเลขของประจำวันอังคาร และวันอังคารนะครับก็เป็นสีชมพู จึงใช้ของที่มีสีชมพูนะครับ ส่วนขนมจีบเนี่ยสามจับ ก็อาจจะให้เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ และเรื่องในขนมจีบก็จะมีความผูกพันกันเป็นเกลียวและยืดยาวนาน ก็ทำให้ความรักเรามีความยืดยาวนานตลอดไปครับ เจวานุปุณหันโตลัตติทินวะมะยันติติสุโตจัปปาปังกิจินะสติเอวะมาทิคุโยตังปริตังสุติสุโตจัปปาปังกิจินะปัสสติเอวะมาทิ หลังจากที่ผมนะครับใช้ดอกไม้ธูปเทียนกราบขอพรนะครับ แล้วก็สวดมนต์แปดจบนะครับ ตามกระบวนการเสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับที่สำคัญนะครับ เราต้องเอาทองนะครับทั้งหมดแปดแผ่นครับผมมากราบที่ในวิหารนะครับของพระนอนพระปางไสยญาตินะครับ ซึ่งพระบาทของท่านจะมียันมงคลร้อยแปดนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่ามีเทวดา ปกปักรักษาอยู่และจะให้พรเราเดี๋ยวเราตามเข้าไปกันครับ และเราก็มาถึงจุดที่สำคัญนะครับคือพระบาทของพระนอนปางไสยญาติในพระวิหารนะครับ วัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับ ซึ่งเราจะนำทองนะครับทั้งหมดแปดแผ่นมากราบขอขมากรรม หรือว่ามาขออโหสิกรรมกับความรักในอดีตของเรา ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือในชาติปัจจุบันนะครับ ให้เราได้พบกับรักที่ดีและสมปรารถนาในความรัก หรือคนที่มีรักดีๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ยืดยาวอยู่ยงคงกระพันครับ หลังจากที่เรากราบขอพรนะครับในเรื่องของคู่และความรักนะครับ สิ่งสุดท้ายเราไปทำคือต้องไปลาครับผมกับของที่เราไปไหว้ในตอนเมื่อสักครู่ในตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาดอกไม้ดอกบัวนี่ครับไปปักในกระถาง แล้วเอาทองทั้งหมดแปดแผ่นไปปักที่พระนอนที่เป็นปางจำลองนะครับผมเดี๋ยวเราไปตามกันครับ หลังจากที่เราไปกราบขอพรเรื่องคู่และเรื่องความรักนะครับ ในวิหารพระนอนนะครับ เราก็จะกลับมาจุดเดิมที่เรากราบไหว้นะครับ ซึ่งรอให้ธูปเทียนหมดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะลา ลาโดยการนะครับ เอาดอกบัวเนี่ยไปปักไว้ในกระถางนะครับ แล้วก็เอาพระ เอาแผ่นทองครับผมที่เราไปกราบทั้งหมดแปดแผ่นปักที่พระนอนปางสายญาติองค์นี้ครับผม สุดท้ายก็จะจบด้วยการทานขนมจีนครับ หลังจากที่เราไปกราบขอพรเรื่องคู่และความรักนะในวิหารพระนอนปางสายญาตินะครับ เราก็จะกลับมาจุดเดิมที่เรากราบไหว้และสวดมนต์นะครับ ซึ่งเราจะลาครับผม ลาเนี่ยเราก็จะเอาดอกไม้ธูปเอาดอกไม้นี่ครับไปปักไว้ที่แจกันนะครับผม แล้วก็เอาเหรียญทั้งหมด แปด เหรียญนะครับมาหยอดในตู้นะครับ แล้วก็เอาทองทั้งหมด แปด แผ่นที่เราไปกราบขอพรตรงพระบาทเนี่ยครับมาติดที่พระนอนปางสายญาติองค์จำลอง และสุดท้ายจากลาด้วยการทานขนมจีนโดยทานให้หมดนะครับ และห้ามพูดห้ามจาใคร ซึ่งการทานขนมจีนก็เหมือนความเหนียวแน่นและความยืดยาวเหมือนเส้นขนมจีนครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ พิธีการขอขมากรรมความรักนะครับ หรือว่าการมาขอชีวิตคู่ที่ดีขึ้นนะครับ ที่วัดโพท่าเตียนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งคนที่มีคู่นะครับ ก็สามารถมาขอได้นะครับ เพราะจะทำให้คู่มีความรักที่แน่นแฟ้น และมีความรักที่ยาวนานยิ่งขึ้นครับผม ก็ขอแนะนำที่นี่เลยครับผม วัดโพท่าเตียนครับผม